นู้นนะโอ้โหสูง สิบ เมตรนะโอ้โห ปริมาณน้ำออกมาเนี่ยเยอะแบบนี้เลยนะ แค่โยนลงไปเสียบปลั๊กน้ำเนี่ยก็ไหลออกมาให้เราทันที เป็นปั๊มแช่ไดโว่นะจากราคา สามพัน วันนี้มาจัดโปรโมชั่นในราคาแค่หลักร้อย แล้วคุณดูความแรงของน้ำดิขนาดท่อหนึ่งนิ้วอะดูดิเนี่ยเห็นไหมสูบน้ำเข้าถังพันลิตรแบบนี้ใช้เวลาแค่ เก้า นาทีบอกเลยโคตรไว จะใช้น้ำในบ้านเข้าไร่เข้าสวนนะสบายเลยเขาสูบน้ำได้ไวและแรงไง แล้วสเปคจริงเนี่ยเขาระบุมาว่าสูบน้ำได้สูง สิบแปด เมตร ตัวเนี้ยเขาใช้ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะเราให้สายมายาว สิบ เมตร แล้วยังมีแยกสายดินเนี่ยเพิ่มความปลอดภัยมาให้อะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยนะจะมีเศษปูนเศษดินเศษใบไม้เนี่ยเข้าไปอุดมันนะเห็นไหมเขามีตะแกรงป้องกันมาให้ แล้วไอ้ท่อข้อต่อตรงนี้ หนึ่ง นิ้วนะทำเป็นแบบทองเหลืองด้วย ตัวเนี้ยเป็นปั๊มแช่ไดโว่ขนาด หนึ่ง นิ้วนะขนาด ศูนย์จุดห้า แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ด้านในเนี่ยใช้เป็นขดลวดทองแดงแท้ เป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น แถมยังรับประกันให้อีก หก เดือน ในราคาโปรโมชั่นแค่หลักร้อยนะ จัดได้เลยตะกร้าซ้ายมือ